มาอย่างนี้โอ้โหดูเราตัวพุ่งดิ ตัวพุ่งโคตรโหดอะ หมา ขายมุมยังทำงานอยู่ตอนนี้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่นะ buff วิ่งไวอะเอ้ยไม่ได้ยี่สิบดิว่าจากเครื่องนี้อีก เอ้านี่ผมตามรอยใครอยู่เนี่ยมาดิ วิ่งไวชิบหายอะมาตอนนี้ยี่สิบแล้วอืม อืมทันเหรอเพื่อน อืมบอกแล้วว่าทันเหรอตัวตลกสาย speed อีกแล้วโดยก็มี perk มีฐานในตัวของเชคกี้มาร่วมด้วยในรอบนี้คือ perk นี้เนี่ยตอนที่ผมอัดคลิปอ่ะมันยังไม่ได้ buff มานะแต่มันก็ใช้ได้เหมือนกันคือเราจะได้ buff ให้ไวขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดเราอยู่ในระยะ สิบสอง เมตรของเครื่องที่ถูกปั่นติดแล้วก็ถึงแม้เราจะออกจากระยะเครื่องไปอ่ะผลของ perk นี้ก็อยู่ไปอีกห้าวิอีกด้วย แล้วก็ perk ต่อมาจะเป็นแมงมุมเล่นกับอาหารที่ถ้าเกิดเราเล่นกับคนที่เป็นขายมุมจนได้ stack ครบสามอันอ่ะเราก็จะวิ่งไวขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็อันที่สามจะเป็นการรุ่งเครื่องจักรของ Singularity โดย perk นี้เนี่ยเมื่อเครื่องล่าสุดถูกปั่นติดอ่ะ เราจะได้ buff ให้ไวขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่มีเสียงหัวใจเวลา สามสิบ วิแล้วก็สุดท้ายจะเป็นอำมหิตฉับไวของเอเลี่ยนเนาะที่ทุกครั้งที่เราได้หวดเซอร์ เราจะได้ buff ให้ไวขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ เวลา สิบ วิแล้วก็ในส่วน add-on เนี่ยจะเป็นสายควันเหลืองล้วนเนาะโดยอันแรกเนี่ยจะเป็นกล่องชิก้าที่ถ้าเกิดเราได้ดมควันเหลืองอ่ะเราจะเห็นออร่าของคนในระยะ สิบหก เมตรแล้วก็อีกอันนึงเนี่ยจะเพิ่มเวลาของ buff ควันเหลืองอีก สอง วิเนาะโอเคก็จะมีตามนี้ดูในเกมกันดีกว่าป่ะ Let's go dude
หากใครที่กำลังมองหาร้านขายหูฟังคุณภาพ ที่มีหูฟังให้เลือกมากมาย ทั้งหูฟังบลูทูธและ wireless ที่สนับสนุนต่อการเล่นเกมได้อย่างดีเยี่ยม และหากซื้อสินค้าครบ สองพัน บาท ใช้โค้ดพี่ยีนรับส่วนลด หนึ่งร้อย บาทนะครับท่องไว้นะครับคิดถึงหูฟังคิดถึง w e l l y s i t e ดอท คอม นะครับ จุ๊บจุ๊บ
วันนี้เรามีร้านเติมเงิน Steam Wallet มาแนะนำที่เติมถูกและได้มากกว่าเติมเอง แถมทางร้านยังมีแจกฟรีบัตรเติมเงิน Steam Wallet ให้อีกทุกเดือนสามารถติดต่อด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ไลน์ หรือสามารถเข้าร่วมดิสของเราได้เลย เราเกิดกลาง map มีแนวโน้มสูงมากว่าเซอร์จะเกิดโซนนี้เออบอกว่าใส่บิดเบือนกันอะผมหาใครไม่เจอเลยนะเอ้ยข้างล่างเจอแล้ว โอเคขอเดินดักน้ำปักซอยก่อน โอ้โหแล้วเมกเป็นขายมุมป่ะเนี่ย ไม่ใช่ดูหูที่เป็นเฟิงหมินโอ้โหนึกว่าเมก อ่าฟาดหน้าก่อนทีได้ปะ อืมหมาไปขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ โอเคขอปลาควันดัก หน้ารูนี่ก่อนทำว่าเนี่ยผมควันเหลืองทำงานหน่อยสวย โอเคตอนนี้สิบห้านะเขาต้องเสียมาแล้วปะมีอารมณ์แน่เอ้ยทันเหรอเพื่อน ทันเหรอเพื่อนหมาเราสลับเป็นอืมขวดชมพูเลย อืม จ้าหนึ่งคนหนึ่งเครื่องปะว่าผมล้มคนแรกไวมากนะแต่เมื่อกี้ผมเห็นคนเนี่ยเกิดเครื่องใต้เรานี่ไงปั่นที่จึงนึง เอ่อ ไม่อยู่หรอโอ้โหไม่อยู่เอ้ยซอมบี้ก็ร้อง อ่าเครื่องสนุนติดแล้ว แต่ไม่มีใครช่วยคนนี้ตกเฟสสองแน่คนนี้อ๋อดีป่ะตกเฟสสองเลยดิ สักป้าบดิ เออตกเฟสสองจุดได้คืออะไรดูว่าแบบ ไม่ค่อยสนใจเพื่อนกันเนาะคือแบบสักจะปั่นก็ปั่นอย่างเดียวมานั้น เนี่ยเมื่อกี้เขาอ่านี่ไงช่วยกันแล้วมา เขาแบบเอ้ยคนนี้ โอ้โหไม่ใช่ขายมุมตกใจหมดแล้วแม่ผมไม่เจอหน้าเลยอะมาเกิดเขาเล่นโซนนี้เราจะได้ buff วิ่งไวนะ มาขอลองดูก่อนนะ ปับอ่าปั่นโอ้โหคนนี้บิดเบือน เฮ้ยไม่เห็นบิดเบือนจริงทุกคนโอเคบิดเบือนจริงกันเลยฮะคือผมไม่เห็นออร่าจริงจังอ่าวิ่งไวขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้ตอนนี้ แต่ไวละกันดีอยู่นี่ดีที่เดินตามถูกอยู่ บิดเบือนเหรออ่าวิ่งไวโอ้โหกี่เปอร์เซ็นต์วะเนี่ยตอนเนี้ยคือเพิ่งทำงานแบบสุดจัดอะ ฉีกไม่ได้ ฉีกไม่ได้จริง โอ้โหคือถ้าเกิดใครฉีกมาเล่นโซนนี้นะคือแบบสวรรค์เราอะดูดิคือฝั่งเนี้ยมีประมาณสักสองเครื่องมั้งไม่ก็เครื่องเดียวจำไม่ได้ที่แบบ buff วิ่งไวอยู่ตลอดเวลามาดิ เฮ้ยนี่ไงขายมุมปะ นี่ขายมุม โอเคผมต้องหมั่นกระทืบเครื่องมาแล้วเดี๋ยวผมไม่เล่นเซต perk นี้แน่ โอเคมา mark เครื่องไปก่อนนะเฮ้ยเก็บขายมุมมาลืมโอเคหนึ่งปิ้งละ <laughs> ติดเล่นเกินเดี๋ยวเย่เอาเนี่ยคือแบบ เราไม่ได้มีถ่วงเกมหัวขนาดนั้นโอ้โหถ้ากดตีนี่น่าจะได้อยู่ป่ะเมื่อกี้โอเคเพลง มาสักสองขั้นน่าจะแบบกำลังโอเค อ่าเมกเมกโทมัสอยู่บนนี้ ตรงนี้ปั่นอยู่ปะ เฮ้ยเอาโดดมาเฉย <laughs> โอ้โหเขาจะเดินมาหาคนคนที่โดดมาหาเราเฉยโอเคตามนั้น เอามีการลากกระตกเฟสสองอยู่คนหนึ่งเหรอ มันมีอนมันมีคน เอ เอฟ เค ปะเนี่ยทำไมดูเขาแบบ เล่นกันโยนๆอย่างนั้นนะอ๋อมันจะตั้งใจปั่นไฟกันอ่าแนนซี่วันนี้เอาวันนั้นปล่อยตายไม่มีใครช่วย อย่างแย่อีกแล้ว โอ้โหตานี้ไม่ได้คนโยนเกม มาเฮ้ยจะฉีกแล้วมาถ้าเกิดว่าโซนนี้เราจะได้ buff perk กระป๋องนั่น มาดิ เฮ้ยตรงนี้ไม่ถึงปะอ๋อต้องลึกๆหน่อยตรงนี้ไม่ได้มาแต่เราก็วิ่งไวอยู่ดีมาตอนนี้อืม อืม ทำเดี๋ยวผมไม่ทันพับไม้ปับ ไปโดดกลับไรเหรอ อ๋อไม่ใช่เอาแนนซี่จะปล่อยตายคนนึง อะไรวะน่ะพี่เดี๋ยวคนโยนอ่ะตาเนี่ย โอ้โห พี่เดี๋ยวคนโยนแบบจริงจังเกมมิ่งโอเคเก็บขายมุมก่อนแต่ยีอะไรคนนี้ดีกว่า มา โอเคผม mark เครื่องไว้แล้วถ้าเกิดเครื่องติดนะเรายิ่งไปขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะคือเราดูว่าเขาจะปั่นไหม คนนี้ก็ตายดิใช่ปะถ้าเกิดผมจำไม่ผิด อ่าเพื่อนขอปั๊บหน่อยปับเอ้ยปั๊บได้ก็บ้าละ อืมโอ้โหได้ไงไม่รู้แต่ได้อะไรกัน เฮ้ยฉีกไปไหนอะ เอ้ามันฉีกไปรอบยาวโอ้โหนึกว่าจะแบบ บนรอบเมื่อกี้ต่อ เอาวะจะลงฝั่งนั้นอย่างนั้นเลยโอเคปีนตานะดมควันด้วยอืม เนี่ยโอเคถ้าเกิดเขาเล่นโซนนี้มาปั๊บวิ่งไปขึ้นอีกจึงหนึ่ง โอเคเพื่อนโดดอย่างนี้ตายยากปะเอ๊ะตายยากก่อนตึงๆด้วย เรียบร้อยคนนี้ก็ตายแล้วโอ้โหนี่ นี่คือตาดีขนาดเขาโยนเกมชิบหายว่อนะเครื่องยังเหลือเครื่องเดียวได้อะคือแบบเซิร์ฟปั่นไปกันแบบสุดจัดชิบหาย เอ้า เจอ แนนซี่เฉย อ่า อ้อมมา แล้วก็ดมควันมา อืมตอนนี้ ตรงนี้ก็มีโซนปะมีโซนเครื่องติดมาเนี่ย คือขอบจอขึ้นแบบรัวๆเลย ปะเนี่ย โอเคเพื่อนไม่ทำงานนะขยับกระป๋องเนี่ยแปลว่า เอะอ่า นี่ดิโซนนี้มีเครื่องติดอยู่นี่ไง เปิดกระป๋องทำงานแล้ว เอาไงดีเพื่อน เอาไงดี โอ้โหเดี๋ยวมันฉีกยาวเลยคนเนี้ยมาแต่ละวิ่งโคตรไวเลยเพื่อน เอาไง อืม อ่า นี่ไงเจอคนนี้แล้ว เอ๋เพื่อน ออกไป โอ้โห ค่อยๆโดดกลับด้วย ดึงเพื่อนหันไปอ๋อไม่ยอมฝืนดึงด้วย ก็คือไม่ยอมเทรดนั่นแหละ มา แกคิดว่าแกจะจุกเพื่อน จะจุกจนกว่าเพื่อนจะแห้งตายได้อย่างนั้นเลยมา โอ้โห จริงๆอยากเก็บขายมุมก่อนนะ แต่ช่างมันนะรีบจบตาดีกว่าไหนเสือโยนกินกันแบบชิบหายวอดละ เอ้ยหมุนก่อน แล้วก็จะยากปะ เอาไม่มี เอาว่ะ ตานี่เป็นกุหลาบที่จืดจางด้วย อ่า ปั่นอยู่เรือใหญ่ ปั่นคนเดียวเหรอ อ่า ลงมาล่าง คนนี้เป็น เอาคนนี้ไปขายมุมด้วย โอเค เจอขายมุมต้นเกมอย่างนี้ก็โอเคอยู่มา ขอแบบไหนๆก็ไหนๆมา ขอเก็บสักสาม stack เลยไม่รู้จะได้ไหม คือต้องพยายามดูก่อนอะโอเคผมขอเติมขวดแล้วก็แบบ อืม เนี่ย <laughs> เอาไปเติมขวดก่อน ขอสักแบงค์ดิ โอเค สักแบงค์หนึ่ง พอใจละ เอ้า แนนซี่ แนนซี่ตามเมื่อกี้วะ เอาไปเลยเลยดูแบบ คุ้นๆ skin เหมือนใช่ <laughs> โอ้โห ไม่ไหวชิบหายอะตอนเนี้ย โอเค ตามเลย อืม อืมดูแบบโอ้โหโคตรไว เฮ้ย โดดปะ อ่า เรียบร้อยมาอย่างนี้ โอ้โหไม่ไหวชิบหายอะตอนเนี้ย คือแบบ จะเอาอะไรไปจุก อืม เรียบร้อย ผมต้องหาเครื่องกระทืบเพื่อทำการมาเครื่องได้นะ ตามเมื่อกี้ก็ไปใช้ อย่างเซ็งที่ไหนเฮ้ย เครื่องนี้ปะเฮ้ย ขายมึงปะเนี่ยคนนี้ เพื่อน ขอ โอเค เก็บหน่อย สวย เอ้า โอ้โห เดี๋ยวเขาว่ากันแล้วกัน อืม กระทืบก่อน มาดิ เรามาเครื่องแล้ว เอานี่เป็นน้องเนียปะเนี่ย เอาทำไมรอยหายอ่ะ อยู่ดีก็รอยหายอะไรไม่ตอบ เฮ้ย เห็นเนียละเนียกำลังมาช่วยเนียกำลังมาช่วย เอ้าไปปิดเบือนคนนี้ โอเค อ่า ได้มาได้ตี ถือว่าคุ้มอยู่ เฮ้ย ออกไปไหนแล้ววะน่ะ โอเคนึกว่าจะวนต่อ เอาแล้วเครื่องไหนติดวะน่ะ โอ้โหไม่ใช่เครื่องที่ผม mark ด้วย เอามาดิ อืม ผมก็จะเขาจะปวดคอน มาดิ อืม โคตรไวตอนเนี้ย อืม เอาจิบหายละ ได้อยู่ปะอ่า ได้อยู่ หมาคนนี้ตกเฟสสองแน่ แล้วคือเจ็บหมดอย่างเงี้ย คือแบบเฟสสองร้อยเปอร์เซ็นต์เฮ้ย เอาว่ะ ฟื้นเหรอ หันปะ โอ้โห ตีโดนแนนซี่ ที่ยังกว้าง ไม่โดน โอเค ตีเจ็บไปก่อนละกัน โอเค ช่างมันเนาะ เสียดายถ้าเกิดทำใครนะ แนนซี่ตกเฟสสองได้นี่คือแบบเป็นเลท่อเลยนะ เอ้า คนนี้มันจะ อยากเล่นสักรอบนึงเหรอ แทงหลังป้าเล่นอย่างเงี้ย คือได้ดูห้าวๆอย่างเงี้ย คิดว่าแทงหลังร้อยเปอร์เซ็นต์นะ คิดว่า เอ้ย ใครมาช่วยอะ เนี่ยเหรอ หรือเฟิงหมิน อ่า น้องเนียจริง โอเค มา ยังไม่ซ้ำกันแหละ ก็อย่างที่บอก ก็จะก็จะปวดก่อน แล้วเราจะได้แบบ อืมจะได้มันยิ่งขึ้นอ่ามาเล็กเสียไม้โอ้โหโคตรคุ้ม คุ้มกว่านี้มีอีกแล้ว อ้าวฉีกไปไหนวะเนี่ยไม่ได้ดูด้วยเมื่อกี้ อ๋อนี่รอยใครเนี่ย อ๋อรอยเคสหมาไล่เคสได้แหละบ้าไหนๆก็ไหนแล้วบ้า เมื่อกี้แบบว่าจะไม่ซ้ำนะเนี่ยคนที่ปิดเบือนอ่ะ เอ้ยไม่ใช่มือถือ คือถ้าเกิดอ่าไม่ส่งเสียงร้องนะมือถือครับผม เอาดิเพื่อนเอ้ยนายมือถือจะเปย์ไม้อีกเหรอดมก่อนดิเพื่อนดมหน่อยเออเรียบร้อย ขอปลาชมพูดิสักขวดหนึ่ง ได้ปะเนี่ยเอ้ยได้อยู่ฮับ โอ้โห คนที่มือถืออ่ะ แต่ทำเป็นอะไรดูเขาแบบ อ่าเขาเปย์ไม้จังอ่ะอ่าติดจนได้บัดนี้ อ่าได้ไงป่ะมือถือจริงแต่คนที่โคตรเปย์ไม้อะนะว่าคุ้มอยู่ มาดิเพื่อนวิ่งไปขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะจากเครื่องกันอ่ะ โอ้โหวิ่งโคตรไวดมหน่อย มาตอนนี้ยี่สิบแล้วอืม อืมทันเหรอเพื่อน อืมบอกแล้วว่าทันเหรอสามเครื่องได้ใช้แค่เครื่องเดียวคุ้มไม่ได้ไอ้ perk เนี่ย <laughs> แล้วกี้เปลี่ยนเอา Save the Best มาแล้วจะแบบน่าจะคุ้มค่ากว่าคิดว่าโอ้โหตอนนี้ผมจะทำแบบ ใครใกล้ตายไม่ได้เลยเฮ้ยเฟิงหมิน ขายมุมโอเคเก็บมาสักแป้งหนึ่งสวย <laughs> ติดเล่นมาไม่ได้นะจะแพ้แหล่แพ้แหล่แล้วหรือสองก็แล้วคือแบบ ยังไม่มีใครใกล้ตายเลยอะ แต่เพื่อน สัก แป้ง แป้งหนึ่งโอ้โหไม่แป้งยากแป้งเย็นอย่างนี้โอเคสองขั้นพอเนาะคิดว่าแค่นั้นน่าจะโอเคละอ่ากลับไปเจอคนนี้เอ้าเขากำลังจะไปลากขึ้นมาใหญ่เหรอมาอย่างนี้โอ้โหดูเราตัวพุ่งดิ ตัวพุ่งโคตรโหดอะ หมา ขายมุมยังทำงานอยู่ตอนนี้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่นะบัฟวิ่งไวอ่ะเอ้ยไม่ได้ยี่สิบดิว่าจากเครื่องนี้อีก เอ้านี่ผมตามรอยใครอยู่เนี่ยมาดิ วิ่งไวชิบหายอ่ะ คือวนที่แค่รอบเดียวเองอ่ะก็ไม่ได้แล้วอ่ะ เขาต้องรีบดิ่งไปเครื่องบ้านเล็กนะคือถ้าเกิดมันติดอ่ะผมจะไม่ได้ใช้บัฟนั้นคือต้องกระทืบทิ้งไว้ก่อนอ่ะสักเครื่องนึง มาผมไม่ reload ด้วยมา เอ้ยโอ้โหเครื่องข้างก็ยังติดเครื่องนี้ก็ยังติด เฮ้ยขอขายมุมหน่อยสักแป้งหนึ่ง โอเคแป้งหนึ่งก็โอเคละ โอ้โหตอนนี้คือเซอร์ปั่นแยกกันแล้วอ่ะตอนเนี้ยค่อนข้างแบบเย่มากๆมาดิผมเจอแนนซี่แล้วมา คือเดี๋ยวเอาให้แบบตายไปดูคนเอ้ยคนนี้ก็มือถืออยู่คนปะเนี่ย โอ้โหดูเขาเงียบไป เงียบมือถือกับผมคือเนี่ยเงียบกริบอย่างเงี้ย หมาดมควันแล้วก็วิ่งไวอืมโอ้โหเครื่องนั้นติดอีกมานี่วิ่ง <laughs> นี่ก็เปิดกรอบเอ้ยขายมุมทำงาน มาดิคนนี้ก็บิดเบือนป้าคนนี้ โอ้โหตอนนี้ปั๊บกี่บัฟแล้ววะเนี่ยคือขี้เกียจนับละแต่ก็ไวชิบหายอยู่ดี อืม <laughs> โอเคกลับก่อนกลับก่อน คือมีคนรอช่วยอยู่นะตอนเนี้ย อ่าถ้าเกิดผมจะอุ้มล่ะทันปะเอ้ยโอเคอุ้มเลยมันไม่อยู่ตรงไม้อะผมว่าทันอยู่ โอ้โหแทงหลัง ยังจะมีเหรอ มาดิโอเคเก็บไปมุมก็ได้ โอ้โหคนที่มีทั้งมือถือแล้วก็มีทั้งแทงหลังคนที่มันแบบกลัวโดนซ้ำมากตายยากปะคิดว่า ตายยากปะ เอาไม่มีโอเคผมไม่เล่นแล้ว perk มุมมุมเนี่ยไว้ค่อยว่ากันคนหน้าละกันเฮ้ยเครื่องหลังก็จะติดเฮ้ยจะแข่งเครื่องปะน่ะ อย่านะโอ้โหนึกว่าจะแข่งเครื่องหมาเดี๋ยวเราไอ้คนเดียวละเอาว่าเฮ้ย หมานี่โอ้โหตรงตรงนี้มีไม้โอ้โหเดี๋ยวไม่มีเกือบไปแล้ว อืมแต่เครื่องมันค่อนข้างติดกันอยู่นะผมว่าผมน่าจะคุมได้อยู่ เฮ้ยโอ้โหเครื่องนี้ก็จะติด ผมว่าตอนนี้ผมกระทืบเครื่องไหนก็ได้เหมือนกันป่ะคิดว่าคือเครื่องไหนมีค่าด้วยกันนะเครื่องสุดท้ายแล้ว เอาว่าเกิดเครื่องไหนติดอ่ะมันก็จะแบบว่าได้ buff เหมือนกันมาแต่ผมจะคุมคุมโซนก่อนแล้วกันตอนเนี้ยอ่าไล่สุดอะไรป่ะหรือว่าไง โอเคไหนๆเขาเป็นคนเจ็บอยู่ละ เฮ้ยเขาน่าจะกลับไปนั่นป่ะ ลุมปั่นป่ะคิดว่าว่าไงเขาไม่น่าฮิวหรอกน่าจะรีบดิ่งไปปั่นเลย เฮ้ยมันฮิวว่ะโอ้โหจะได้นึกว่าไม่ฮิวแล้วน่ะอ่า อืมยังไม่ซ้ำอะไรกันเอ้ามาดิทำไมคนนี้มันเล่นแบบแปลกๆอย่างนี้ เอาเพื่อนเอาไงหืมมาวิ่งไปนะมาดิโอ้โหจากเครื่องติดข้างๆอีกอะยังไงก็ทันอะตายยากปะเฮ้ยตายยากแบบเท่ๆด้วย โอ้โหกดตายยากแล้วก็กดแทงหลังอีกรอบนึงถามจริงเพื่ออะไรเนี่ยคือปกติต้องแทงหลังก่อนแล้วก็กดตายยากไม่ใช่เหรอ อันนี้คือ คือเล่นแบบประหลาดมากอะอ่าไม่ต้องละบัฟแล้วน่ะโอ้อะดรีลีนอีกโอเคว่าผมทิ้งก่อนมาไหนๆผมก็มีมุมละว่าไงเซอร์ก็ต้องเปิดประตูอยู่ ตรงเนี้ยเอาว่าเขาเจ็บอยู่นะตอนเนี้ยเฮ้ยโอ้โหไม่อยู่โอ้โหไม่อยู่คู่เลยเอาอ๋อดีดีเปิดอยู่ โอ้โหตอนแรกก็ไม่เจอเอาลงห้องวีด้วย ทำไมผมไม่เห็นออร่าเขาอ๋อเห็นละตอนแรกก็ไม่เห็น ว่าดีเพื่อนเอาไปใช้ มาที่ อืมเอา คนนี้ก็ตายแล้ว อ่ะเจอละเจอเฟอร์มิละ มาดิไอหมอเนี่ยสปีดหรอไม่น่าใช่ตัวเองกดแต่ยากไปเมื่อกี้ หมาอย่างที่บอกผมขอแค่คนนี้คนเดียวอีกคนนึงจะออกประตูก็ไม่ใช่เรื่องของผมแล้ว อ่ะตรงนี้มีไม้อยู่ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดชิบหายละไม่น่ารีบปาเลยผม เฮ้ยตรงนี้มันมานี่ มันลงไปได้แบบง่ายๆอยู่โอ้โหเป็นไงย่อๆเหรอ เฮ้ยโอเคเจอน้องเดียละอยู่ของแบบเมื่อกี้ ตัวที่ผมอยากโลกอ่ะคือแบบจะแพ้แหล่แพ้แหล่ คือบอกว่าเขาจะไม่รู้เองแล้วกันนะ เฮ้ยขึ้นบนปะไม่น่าขึ้น โอ้โหคนที่บิดเบือนนะผม ผมได้ยินเสียงเจ็บอยู่นะนี่ไงคือได้ยินเสียงเจ็บอยู่แต่ แต่คือแบบไม่เห็นตัวเขาอะ มาเพื่อนพับไม้มาเฮ้ยต้องย่อก่อนพับด้วยเดี๋ยวไม่เท่ โอ้โหคุณฉีกแบบยาวๆเลยอะคือไม่น่าจะฉีกไปหา คนนั้นทันปะโอ้โหบิดเบือนรัวๆเลยทุกคนไม่เห็นเอ้าเดินติดเสาเรียบร้อยอย่างเท่ ไหนย่อๆใส่เราอย่างนั้นเลยเป็นตาที่ตื่นแล้วก็สนุกมากๆเช่นกันแต่เอาจริงก็เกือบแพ้ชิบหายอยู่ดี <laughs> คือได้แพ้มาหน้าไหม้อะนะโอเคเป็นตาสนุกมากจริงๆอะยังไงก็เจอใหม่คลิปหน้าผมจีจีครับ
君なのかな、違うのかな、目を開けてまた怖いんだよ。やけどなんだか寂しい。お願いなんてもうすぐもっともっとやぶか。